เรามาตามสถานการณ์ของเชลซีกันหน่อยครับ มีรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าเชลซีวางรูเบนอโมริมแล้วก็โรเบโตเดแซบี้เป็นแคนดิเดตกุนซือที่หากว่าถ้าปลดโปเชตติโน่ออกเนี่ยก็จะมองสองคนนี้ด้วยนะครับ รายงานข่าวล่าสุดจากเดอะการ์เดียนนะครับบอกว่าเชลซีจะรอถึงจบฤดูกาลก่อนแล้วจะทบทวนตำแหน่งของเมาริซิโอโปเชตติโน่แต่ก็วางให้รูเบนอโมริมแล้วก็โรเบโตเดแซบี้เป็นตัวเลือกเพื่อทดแทนพอชนะครับ เราต้องบอกว่าพอชเองกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากผลงานที่มันน่าผิดหวังครับล่าสุดเชลซีก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป สองสอง จมอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน สื่อก็เปิดเผยว่าโปเชตติโน่ยังไม่สูญเสียห้องแต่งตัวนะและเขาก็ต้องรับมือกับปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนสำคัญตลอดทั้งฤดูกาลนี้ครับ ยังไงก็ตามเนี่ยพอชเองเนี่ยเจอแรงกดดันที่มันเพิ่มขึ้นหลังจากที่เชลซีอกหักแพ้ลิเวอร์พูลในรอบชิงคาราบาวคัพด้วย อนาคตของพอชเองน่าจะขึ้นอยู่กับว่าเขาพาเชลซีไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้หรือเปล่าขณะเดียวกันเนี่ยชอตโบลี่เจ้าของทีมรวมไปถึงทุกคนนะครับไม่เร่งรีบตัดสินใจอนาคตของพอชก่อนจบฤดูกาล แล้วเชลซีมีมุมมองระยะยาวและเตรียมความพร้อมหากต้องตัดสินใจไปในทิศทางอื่นพวกเขากำลังประเมินทั้งรูเบนอโมริมที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็โรเบโตเดซิบี้ที่อาจจะย้ายออกจากไบรตันเมื่อจบฤดูกาลนี้ครับ เดซบี้เนี่ยเป็นหนึ่งในลิสต์เป้าหมายของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับเพื่อทดแทนเจเกนคล็อปและได้รับความสนใจจากแมนยูหากพวกเขาไล่เอริกเทนฮากออก ทางด้านของลิเวอร์พูลเองก็แอบเหล่อโมริมด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าอโมริมในวัย สามสิบเก้า ปีคนนี้พาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีลุ้นซิลแชมป์อีกสมัยในฤดูกาลนี้ครับ เชลซีเคยพิจารณาดึงอโมริมก่อนเลือกแต่งตั้งโปเชตติโน่แทนเมื่อปีที่แล้วฐานะผู้จัดการทีมคนใดก็ตามที่รับงานคุมเชลซีจะต้องเต็มใจทำงานภายใต้โปรเจกต์การกีฬาของสโมสรนะครับ พอชไม่มีอำนาจสำหรับการสรรหานักเตะแต่เป็นลอเรนซ์โจแล้วก็พอลวิสแตลลี่ผู้อำนวยการกีฬาร่วมอยู่เบื้องหลังการทุ่มซื้อนักเตะอายุน้อยเป็นสัดส่วนใหญ่ส่วนโจเชสนะครับผู้อำนวยการกีฬาร่วมฝ่ายสรรหานักเตะเนี่ยก็มีส่วนร่วมเหมือนกันและเบดาดเอ็กบาลีเจ้าของร่วมก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อเรื่องนี้ แหล่งข่าวก็บอกว่าพอชเองได้รับการจัดการอย่างย่ำแย่จากสโมสรเชลซีขาดทั้งประสบการณ์และความเป็นผู้นำส่วนปัญหาการบาดเจ็บทำให้การ rotation เป็นไปได้ยาก ตัวเลือกในแดนกลางอย่างโรเมโอลาเวียครับอุโกชุกัวแล้วก็ชุเกลเมกาเนี่ยต่างก็เดี้ยงหมดเลยทำให้พอชเองต้องพึ่งพาคอนเนอร์กาลาเกอร์เอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็มอยเซสคาเซโด แต่ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมเชลซีถึงเรียกอาคาซาเดกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกลับมาจากการยืมตัวที่เลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา เพราะว่าคาซาเดเพิ่งลงเล่นไปแค่ สิบสาม นาทีนะนับตั้งแต่กลับมาจากเลสเตอร์นะครับและเขาก็เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทำให้มีความกังวลว่าพัฒนาการของเขาอาจจะหยุดชะงักไปก็ได้นะครับ เชลซีเนี่ยโดนวิจารณ์เรื่องการจัดการนักเตะโดยเฉพาะแข้งที่ปล่อยยืมในรายของอันเดรซันโตสกองกลางบราซิเลียนวัย สิบเก้า ปี เพิ่งลงเล่นแค่ สี่ เกมจากการยืมตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็สตาร์บุกในฤดูกาลนี้ โอ้โห แบบนี้ก็ต้องมาตามข่าวสารกันต่อไปนะครับถ้าหากว่าปลดโปเชตติโน่ออกไปเนี่ยแล้วกุนซือคนต่อไปล่ะจะเป็นใครนะครับที่จะมารับสานต่อก็มองไว้เลยว่าโรเบนอโมริมแล้วก็โรเบโตเดแซร์บี้ครับตอนนี้ครับอยู่ในรายชื่อของเชลซีทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยจัดไปห้าวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม